อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัศศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟินอัมบิยาอิวะอิมามินมุรสลีนฮะบีบินามุฮัมมัดบินอับดุลลาฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอะมาบะอ์ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายการ ซีรีส์ 40 หะดีษพื้นฐานสำหรับเยาวชน 40 หะดีษอิหม่ามนะวะวีซึ่งวันนี้นะครับเป็น EP ที่ 14 แล้วมาชาอัลลอฮ์รู้ไหมว่าพี่น้องกำลังเกินครึ่งของหะดีษเรียบร้อยแล้วจากเล่มนี้ ตอนนี้อยู่ในหะดีษที่ 27 และ 28 ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีความสำคัญกับตัวของเรา คนที่ ต้องการจะศึกษาอิสลามก็ส่วนใหญ่ก็จะศึกษาจากอัลกุรอานแต่ถ้าแบบฉบับแบบอย่าง ที่ได้รับการถ่ายทอดจริงๆนะครับเป็นผู้ที่มาอธิบายอัลกุรอานได้ดีที่สุดก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนี่คือแนวทางของคนที่เป็นมุสลิมทั่วทุกมุมโลกจะต้องให้การยอมรับที่เรียกว่าหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และหะดีษแต่ละหะดีษมัน จะเป็นสิ่งที่มาเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเรา นะครับ ตอนนี้ถึงหะดีษที่ 27 อานินนาวาส อิบนิซัมอานรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอันบิรรุฮุสนุนคุลุกิวัลอิสมุมาฮาละกะมาฮากะวัลอิสมุมาฮากะฟินนัฟซิวะกะริฮตะอัยยัตตลิอะลัยฮินนาซุรอวาฮุมุสลิม นะครับหะดีษนี้เป็นหะดีษที่มีความสวยงามมากพี่น้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าว มีรายงานจากท่านนาวาสบินซัมอานมีรายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอันบิรรูคุณธรรมความดีคือฮุสนุนคุลุกีคือการมีจรรยามารยาทที่ดีงาม วันอิสมุมาฮาละกะฟินนัฟซีส่วนอะไรก็ตามที่เป็นบาปเป็นความชั่ว คืออะไรรู้ไหม คือสิ่งที่ทำให้จิตใจของท่านเกิดความกระสับกระส่าย เกิดความลังเล วะตะในขณะเดียวกันวะตะรัดดะดะฟิศศอดรี บางรายงานนะครับบอกว่าวะตะรัดดะดะฟิศศอบรีก็คือในหัวอกของเขาเนี่ยเกิดความลังเล ว่าอันจะเอายังไงวะอินอัฟตากันนาซูวะอัฟตูวะอัฟตูกะ หากว่า เขาเองก็ไม่อยากจะให้ใครมาตัดสินเขา และเขาเองก็ไม่กล้าที่จะไป ต้องการให้ใครมารับรู้ในสิ่งที่เขาทำ จากหะดีษนี้หมายถึงอะไร แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีรายงาน นะครับขออภัยนะครับ เมื่อกี้รายงานที่สอง รายงานที่สอง มีรายงานจากท่านอันนาวาสนะครับบินซามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าความดีนั้นคือการที่มีจรรยามารยาทที่ดีงามงดงามส่วนความชั่วนั้นคือสิ่งที่ทำให้มันรู้สึกกระสับกระส่ายในตัวของท่านและท่านก็ไม่ชอบให้ใครมาเห็นในสิ่งที่ท่านทำคือความชั่วเวลาท่านทำปุ๊บท่านไม่อยากให้ใครเห็นดังกล่าวนี้หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมและมีอีกรายงานหนึ่งมาจากท่านอันวาบิซอ บินมะบัด วาบิซอตับนีมะบะดินก็ละ มีรายงานจากท่านวาบิซอบิน มะบัดได้กล่าวว่าอาตัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันน่ะได้เดินทางมาได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอละ และเขาก็กล่าวว่า ท่านนบีกล่าวว่าไง ยิตะตัสอาลูอานินบิรริท่านน่ะเดินทางมาเนี่ยเพื่อที่จะถามถึงความดีใช่ไหมถามถึงคุณธรรมความดีใช่ไหมกุนตุนะอัมนบีบอกใช่ ก็ละ ท่านนบีบอก อิสตัฟติก้อนบัก ให้หัวใจของท่านให้ไปถามหัวใจของท่านให้ตัดสิน และท่านนบีบอกว่าให้หัวใจของท่านเป็น ผู้ ตัดสินถามใจของท่านเถิด อันบิรุ มะตอมะอันนัตอิลัยฮินนัฟซุวะตอมะอันนะอิลัยฮินกอนบุ ความดีคุณธรรมความดีคือสิ่งที่ทำให้จิตใจ สงบนิ่งและหัวใจก็สงบนิ่งด้วย สองอย่างนะจิตใจนับซุนนับซูสงบด้วยว่าก้อนหัวใจก็สงบนิ่งด้วยวันอิสมุมาฮาละกะฟินนัฟซีวะตะรัดดะฟิศศดรีและส่วนอะไรก็ตามที่เป็นความชั่วความไม่ดี มันคือสิ่งที่ทำให้หัวใจของท่านนะมัน จิตใจมันกระสับกระส่ายมันรู้สึกว้าวุ่น และทำให้ลังเลเกิดขึ้นอยู่ในหัวอก นะครับมันทำให้เกิดลังเลอยู่ในหัวอก วาอินอัฟตากันนาซูแม้ว่าผู้คนจะให้คำตอบตัดสินฟัตวาวินิจฉัยให้กับท่านแล้วก็ตามว่าอัฟตูกะ ถึงแม้ว่าท่านจะได้รับข้อวินิจฉัยแล้ว นะครับ หะดีษนี้เป็นหะดีษอยู่ในสถานะที่เรียกว่าฮะซัน นะครับมีรายงานอยู่ใน2มุสนัดอิหม่ามอามัดและก็ของอิหม่ามดาริมีซึ่งสายรายงานถือว่าเป็นสายรายงานระดับฮะซัน พี่น้องครับ จากหะดีษบทนี้กำลังสอนอะไร กำลังสอนว่าในชีวิตของท่านที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่คุณธรรมความดีคือการที่ท่านมีมารยาทที่ดีงามในขณะเดียวกัน ในรายงานคือทุกสิ่งที่เป็นความดีจะทำให้หัวใจของท่านสงบนิ่งและส่วนที่เป็นความชั่วมันทำให้หัวใจของท่านว้าวุ่นและวุ่นวาย แค่การที่ท่าน ไปขโมยเงินคนหนึ่งนะ ท่านขโมยมาแล้วเนี่ยท่านรู้สึกไง โอ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขารู้จะทำยังไง หัวใจท่านเริ่มว้าวุ่นแหละ ถ้าเขารู้เขาจะมาทำร้ายฉันไหม หรือหัวใจของท่านนิ่ง ไม่ครับหัวใจของท่านจะว้าวุ่นเมื่อท่านทำผิดพลาด แค่ ครูอ่ะแค่คนที่เป็นครูอ่ะรู้ว่าท่านจะทำผิดอ่ะ และท่านทำผิดไปเรียบร้อยอ่ะ และครูมารู้นะ ท่านจะรู้สึกไง โอ้ท่านรู้สึกว้าวุ่นแล้วเฮ้ยฉันจะโดนลงโทษเมื่อไหร่ นี่คือความน่ากลัวต้องระมัดระวังครับ ดังนั้นเนี่ยเชคอับดุลมุสซินอับบาสอันบาดัรท่านได้บอกนะครับใน สิ่งที่ได้จากหะดีษบทนี้คือ สิ่งที่ได้จากหะดีษบทนี้คือ อธิบายถึงความยิ่งใหญ่ของการมีมารยาทที่ดีงาม อันที่หนึ่ง มารยาทที่ดีงามจะทำให้ตัวของเขานั้นสงบนิ่งด้วย ในขณะเดียวนั่นคือคุณธรรมความดีสองความดีและความชั่ว เป็นคำจำกัดความแบบกว้างๆ เป็นคำที่รวมซึ่งความหมายที่ยิ่งใหญ่ คุณธรรมความดีกับความชั่ว เป็นคำคำหนึ่งและก็ถูกจัดหมวดว่าอันไหนที่จะอยู่ในความดีอันไหนคือความชั่วเริ่มจัดหมวดต่อมาสามอันดับที่สามมุสลิม เขาจะเอาตัวของเขาอยู่ในหลักการศาสนาในสิ่งที่มันมีความชัดเจนว่ามันฮาลาล ถ้าอันนั้นมันเป็นสิ่งที่ฮาลาลเขาจะทำให้หัวใจเขามันสงบ และสี่ผู้ศรัทธาจะมีความเกรงกลัวต่อพระองค์อัลลอฮ์เขาจะไม่ทำอะไรก็ตามนอกจากหัวใจของเขาจะเกิดความสงบ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเวลาเขาละหมาดเขาหัวใจของเขาเป็นไงเขามีความสงบ นะครับ และในขณะเดียวกัน ข้อที่5บรรดาซอฮาบะห์เอาใจใส่ในเรื่องอะไรที่เป็นสิ่งที่มันฮาลาลอะไรที่เป็นสิ่งที่มันฮารอมอะไรก็ตามที่เป็นความดีและอะไรก็ตามที่เป็นความชั่ว และอีกอย่างหนึ่งนักวิชาการบางท่านบอกว่าการที่ท่านรู้จักความดีและความชั่วที่ใช้แล้วก็สามารถที่จะช่วยได้คืออะไรรู้ไหม คือความรู้สึกในหัวใจของท่านรู้ดีชั่วอยู่ที่หัวใจของท่านก็ตัดสินด้วยแต่หลักการศาสนาเนี่ยมาทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นคือคนน่ะรู้ดีอยู่แล้วการที่ ไปขโมยของชาวบ้านการที่ไป ฉุด ผู้หญิงของคนอื่นอย่างเงี้ยมันคือบาป มันคือบาปเป็นความชั่วทำไมอ่ะเพราะเขารู้โดยสามัญสำนึกของเขาอยู่แล้ว แต่แค่ว่าหลักการศาสนาเนี่ยทำให้มันเป็นกฎหมายที่มีความชัดเจนยิ่งขึ้น แปลว่าในอดีตเนี่ยการขโมยบาปตั้งแต่ต้น แม้ว่าหลักการศาสนาจะไม่มาแต่คนก็มองว่ามันไม่ดีเพราะอะไร มันทำให้หัวใจมัน กระสับกระส่าย การฆ่าคน พลาดไปฆ่าคนเป็นไง หัวใจนิ่งไหมไม่นิ่งครับ มันก็กลัวว่าใครจะมาทำร้ายเขาหรือเปล่ากลัวว่าใครจะมาเอาคืนหรือเปล่า นั่นเองกำลังบ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่าอะไรก็ตามเป็นความดีทำให้หัวใจของเขานิ่งอะไรก็ตามที่เป็นความชั่วมันทำให้หัวใจของเขาอยู่ไม่ได้ หะดีษที่28นะครับอันอบีนะจีฮ์อันอิรบาดบินซารียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอน วะอะซะนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมาอิซะตันบะลีฆะตันวะจิลัตมินฮันกุลูบ วะซะรฟัตมินฮันอุยูนฟะกุลนายารอซูลุลลอฮ์กะอันนะฮาเมาอิซะตุมุวัดดิอินฟะเอาซินากอละอูซีกุมบิตักวัลลอฮ์วัสซัมอิวัตฏออะวะอินตะอัมมะรอะลัยกุมอับดุนฟะอินนะฮูมันยะอิชมินกุม ฟะซะยะรักติลาฟันกะซีรอฟะอะลัยกุมบิสุนนะติวะสุนนะติลคุลฟาอัรรอชิดีนอัลมะฮดียีน อัดดูอะลัยฮาบินนาวายิซวะอียากุมวะมุฮดะซาตินอุมูรฟะอินนะกุลบิดอะตินฎอลาละรอวาฮุอบูดาวูดวะติรมิซีวะกาละหะดีซุนฮะซันซอฮีฮ์ มีรายงานจากท่านอบีนะจีฮ์ก็คือท่านอิรบาดบินซารียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวว่า ท่านรอซูลเนี่ยได้ให้คำตักเตือนกับเราเป็นข้อตักเตือนเตือนใจที่มีความลุ่มลึกลึกซึ้งมาก มีความลุ่มลึกบาลีก็ ลุ่มลึกและก็ลึกซึ้งมาก ที่ วะจิลัตมินฮันอกุลูบ หัวใจมันเกิดการสั่นไหว เกิดการหวั่นไหว หรือว่าซารอฟัตมินฮันอยูน ตาเนี่ยน้ำตามันไหลริน ข้อตักเตือนนบีเนี่ยทำให้น้ำตามันไหลเลยฟะกุนนายารอซูลัลลอฮ์ เราเนี่ยได้กล่าวกับท่านรอซูลโอ้รอซูล กะอันนะฮาเมาอิซะตุมุวัดดิอินเหมือนกับว่าการตักเตือนเนี่ยคำตักเตือนนั้นเป็นการตักเตือนอำลาครั้งสุดท้าย ฟาเอาซีนาดังนั้นให้ท่านนบีสั่งเสียให้กับพวกเราด้วยเถิด ที่กำลังบ่งบอกถึงทางออกก็ละอูซีกุมบิตักวัลลอฮ์ ฉันขอสั่งเสียนบีบอกนะครับฉันขอสั่งเสียต่อพวกท่านให้มีการยำเกรงมีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ วัสซามิวัตตออะและเชื่อฟังและภักดีว่าอินตะอัมมะรออะลัยกุมอับดุลแม้ว่าบ่าวคนที่เป็นทาสนะ มาสั่งพวกท่านเขาเป็นผู้นำและมาสั่งพวกท่านท่านก็ต้องเชื่อฟัง การเชื่อฟังผู้นำฟะอินนะฮูมัยยะอิชมินกุมดังนั้นใครก็ตามที่ยังมีชีวิตอยู่จากหมู่พวกท่านฟะซยะรักติลาฟันกะซีรอเขาจะเห็น ความขัดแย้งเยอะแยะมากมายฟิตนะห์ที่จะเกิดขึ้น จากเนี้ยเยอะแยะมากมาย วิธีการที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดคือฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีนคือการที่ท่านทั้งหลายจำเป็นจะต้องยึดมั่นในซุนนะห์ของฉันแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะซุนนะติลคุลฟา วะซุนนะติคุลฟาอิรรอชิดีนและซุนนะห์แนวทางของบรรดาคอลีฟะห์ผู้ชี้นำและผู้ได้รับทางนำอัลดูอะลัยฮาบินนาวายิสจงกัดมันด้วยกับฟันกรามวะอียากุมวะมุฮดะซาตินอุมูรและพวกท่านทั้งหลายจงระมัดระวังออกห่างจากสิ่งที่เป็นอุตริกรรมในหลักการศาสนาฟะอินนะกุลละบิดอะตินดอลาละ แท้จริงทุกการอุตริกรรมที่เกิดขึ้นในหลักการศาสนานั้นเป็นเรื่องดอลาละเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการหลงผิดทั้งหมด รอวะฮุอบูดาวูดบันทึกโดยท่านอบูดาวูดท่านอิหม่ามติรมีซี และท่านอิหม่ามติรมีซีท่านบอกว่าหะดีซุนฮะซานุนซอฮีเป็นหะดีษฮะซันซอฮี รู้ไหมว่าหะดีษบทนี้เป็นหัวใจหลักที่ทำให้ท่าน รอดพ้นและปลอดภัยออกห่างจากฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นในสังคม มีไม่รู้กี่กลุ่มที่มาบ้านเรา มีฮะบีบบ้างมีนู่นมีนั่นบ้างมีอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแต่สิ่งที่เป็นทางออกที่ทำให้ท่าน ออกจากฟิตนะห์ได้ไม่ใช่การที่ท่านอ่านอัลกุรอานเองและเข้าใจเองไม่ใช่แต่เป็นการที่ท่านกลับไปยึดในซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแนวทางของบรรดาคอลีฟะห์ที่ได้รับทางนำที่อยู่ในแนวทางอะลิสซุนนะห์ที่อยู่ก็คือท่านอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีนั่นบุคคลเหล่านี้คือผู้ที่ได้รับทางนำและอัลลอฮ์ ทรงรักพวกเขาดังนั้นเนี่ยบรรดามุสลิม นะครับทางออก ของมุสลิมไม่ใช่การที่เราไปอ่านกุรอานเองและเข้าใจเองไม่ใช่ไม่ได้อยู่ทางนำตรงนั้นเพราะมันจะเกิดข้อ ครหาที่สร้างความขัดแย้งและแตกแยกอีกมากมายไม่ใช่กลับไปหาลูกหลานนบี แล้วบอกว่านี่แหละคือทางออกไม่ใช่แต่สิ่งที่เป็นทางออกที่ท่านนบีได้สั่งเสียไว้ให้กับพวกเราฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะตินคุลฟาอิรรอชิดีนอันมะฮดียินดังนั้นจำเป็นที่พวกท่านจะต้องยึดในซุนนะห์ของฉันแนวทางของท่านนบีและแนวทางของบรรดาคอลีฟะห์ดังนั้นนะครับ เชคอุลามะที่ยิ่งใหญ่เชคอับดุลมุฮซินอับบาสอันบาดัรท่านได้อธิบายในสิ่งที่เรากำลังได้บทเรียนจากหะดีษนี้นั่นก็คือ หะดีษนี้ก็คือ หนึ่ง ส่งเสริมให้มีการหาคำตักเตือนที่จะทำสะกิดให้เกิดขึ้นถึงการที่หัวใจของเขาจะมีการปลุกให้อยู่ในหลักการศาสนา บรรดาซอฮาบะห์ถามหาท่านนบี ต้องการให้นบีตักเตือนและมันทำให้ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลง 2. การเอาใจใส่ของบรรดาซอฮาบะห์ในเรื่องคุณงามความดี และก็ ไม่ได้หาแค่ความดีครับนบีให้วะซียัตคำสั่งเสียไว้ด้วย ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่จะทำให้เขารอดพ้นจากฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน 3. ความสำคัญของการวะซียะห์ที่สำคัญเลยนบีจะตักเตือนให้มีตักวาต่ออัลเลาะห์ ให้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์เพราะการยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้าคืออะไร คือการภักดีเชื่อฟังในสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ทรงสั่งห้ามนั่นเอง และก็ 4หลังจากนั้นท่านนบีได้บ่งบอกถึงความสำคัญเรื่องของอัสซัมอะวัตตออะห์ คือการเชื่อฟังและภักดีต่อผู้นำ ดังนั้นอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จึงมีมติเอกฉันท์นะครับว่าจำเป็นต้องเชื่อฟังผู้นำมุสลิม จำเป็นต้องเชื่อฟังผู้นำมุสลิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องดุนยาและเรื่อง ทาง อาคิเราะห์ด้วย นะครับ5นะครับ5มีการพูดถึงเรื่องการสั่งใช้ในเรื่องจำเป็นต้องเชื่อฟังผู้นำ แม้ว่าคนที่เป็นผู้นำคนนั้น จะเคยเป็นทาสมาก่อนก็ตาม ในหะดีษนบี และข้อที่6นะครับ ท่านนบีกำลังบอกว่าหลังจากนี้จะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นในประชาชาติของท่านอย่างมากมาย แต่หนทางที่จะรอดพ้นจากความขัดแย้งที่ถูกต้อง ไม่ใช่กลับไปหาลูกหลานนบี แต่เป็นการกลับไปหาแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแนวทางของบรรดาคอลีฟะห์ที่ได้รับทางนำใครครับท่านอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีและบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมด และก็ข้อที่8ในหะดีษบทนี้กำลังบ่งบอกถึงความประเสริฐของบรรดาคอลีฟะห์ก็คือท่านอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีว่าบุคคลเหล่านี้คือผู้ที่ได้รับทางนำและเป็นผู้ชี้นำกับผู้คน และข้อที่9ที่สำคัญเลยนบีทิ้งท้ายในตอนท้ายบอกว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องบิดอะห์อุตริกรรมในศาสนา เพราะทุกบิดอะห์นั้นหลงผิด ทั้งหมดเลยด้วยกับมติเอกฉันท์ของประชาชาติอิสลามนั่นเอง ดังนั้นครับพี่น้องครับหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่กำลังจะทำให้พี่น้องได้รับทางออกหลายคนบอกโอ้ยไอ้กลุ่มนู้นก็ว่าอย่างไอ้นี่ก็ว่าอย่างอะไรคือสิ่งที่เป็นมาตรฐานในการที่ทำให้ท่านออกห่างและพ้นจากฟิตนะห์นี้ได้คือการที่ท่านกลับไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับไปหาความเข้าใจนี้จากบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีที่ได้ส่งทอดให้กับ ลูกศิษย์ของท่านจนกระทั่งถึงคนในยุคสลัฟและได้ถ่ายทอดจนกระทั่งมาถึงพวกเรานั่นเองนั่นก็คือแนวทางที่ดีที่สุดที่รักษาหลักการศาสนา นั่นคือต้องเอาความรู้เหล่านี้กลับไปหาแนวทางที่ถูกต้องคือแนวทางของนบีและบรรดาซอฮาบะห์นั่นเอง ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนสำหรับพี่น้องที่ร่วมติดตามตอนนี้ถึงช่วงมีม3คำถามนะครับมีม3คำถามใครตอบได้เดี๋ยวมีรางวัลนะครับ ใน EP ที่14แล้วนะหะดีษที่27และ28คำถามที่1อะไรคือความดีในหะดีษที่27อะไรคือความดีในหะดีษที่27ก็ไก่ การมีมารยาทที่ดีงาม ขอไข่ การละหมาด คอควายการที่หัวใจสงบ มีคำตอบเดียวนะครับ อันนี้ต้องจำหะดีษด้วยนะ ข้อที่2อะไรคือความชั่ว ในตัวบทหะดีษเนี่ย ที่หะดีษที่27นะครับ ก็ไก่ การที่ท่านรังเกียจขอไข่การที่หัวใจมันเกิดการ กระสับกระส่าย ลังเล คอควาย การที่ท่านทำโดยที่ทำแล้วเนี่ยไม่ต้องสนใจใครงองู การที่ท่านมั่นใจว่าทำมันแล้วมันทำได้ และก็ข้อที่3ครับอะไรคือสิ่งที่ทำให้ท่านรอดปลอดภัยจากความวุ่นวายได้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ท่านรอดปลอดภัยจากความวุ่นวายหรือฟิตนะห์ได้กอไก่ ออกห่างจากบิดอะห์ ขอไข่ ปฏิบัติอัลกุรอานโดยไม่ตามซอฮาบะห์ คอควายปฏิบัติตามลูกหลานนบี งองูปฏิบัติตามแนวทางนบีและบรรดาซอฮาบะห์ คำตอบมีแค่ข้อเดียวนะครับใครก็ตามที่ตอบถูกทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีรางวัลให้ขอเราทรงเพิ่มพูนความรู้และความดีและริสกีให้กับพวกท่านอีกมากมายยะซากุมุลลอฮุคอยรอนเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์